พวกเราชะลออาการเสื่อมสมรรถภาพในผู้สูงอายุอย่างไร นี่คือช่วงเวลาเดียวของทุกวันที่พวกเราจะให้ผู้สูงอายุทำกิจกรรมร่วมกัน เฉลี่ยประมาณ 40-50 นาที พวกเราจะฝึกความสามารถร่างกายช่วงล่างของผู้สูงอายุ เสริมสร้างกล้ามเนื้อของพวกเขา ดังนั้นทุกวันตอนเช้า พวกเราจะให้ผู้สูงอายุทำกายบริหารช่วงล่างต่างๆ และจัดการฝึกที่ผู้สูงอายุทำได้โดยง่าย เพื่อรักษาสมรรถภาพร่างกายของผู้สูงอายุ พวกเราก็จะสอนให้ผู้สูงอายุทำงานที่พวกเขาคุ้นเคยกันอยู่แล้วบ้าง ให้ผู้สูงอายุมาเลือกผัก แกะข้าวโพด ล้างผัก และจัดระเบียบห้องครัวค่ะ อย่างอาม่าในรูปคนนี้ แต่ก่อนทุกวันประมาณบ่าย 3 โมงกว่า แกจะร้องว่าอยากกลับบ้าน ซึ่งมีสาเหตุมาจากอาการซันดาว แกชอบจัดการงานบ้านมาก ดังนั้นพวกเราจึงให้แกไปดูแลห้องครัวในช่วงเวลานั้น ตั้งแต่นั้นมาแกก็ไม่เคยมีอาการซันดาวอีกเลยค่ะ ทุกสัปดาห์จะมีกิจกรรมทำอาหาร DIY อย่างน้อย1ครั้ง พวกเราจะให้ผู้สูงอายุทำอาหารที่พวกเขาชอบกันในห้องครัวจริงๆ ผู้สูงอายุชอบทำคุกกี้และเค้กกันอย่างมาก พวกเขายังผัดไข่และทำเค้กถั่วเขียวเองด้วย ผู้สูงอายุของพวกเราเก่งมากๆเลยค่ะ พวกเรายังออกแบบกิจกรรมตามความชอบของผู้สูงอายุด้วย จะเห็นได้ว่าผู้สูงอายุท่านนี้กำลังสร้างสรรค์งานศิลปะอยู่ อีกท่านหนึ่งกำลังดูอัลบั้มรูปอยู่ ส่วนอีกท่านก็กำลังเขียนพู่กันจีน กลุ่มที่ชอบร้องเพลงก็กำลังร้องคาราโอเกะอยู่ แล้วผู้สูงอายุกลุ่มนี้ทำอะไรกันอยู่ กำลังเต้นระบำพื้นเมืองค่ะ พวกเราให้ความสำคัญกับความสนใจของผู้สูงอายุมาก ดังนั้นพวกเราจะจัดการอบรมที่แตกต่างกันไป และสอดคล้องกับความต้องการของพวกเขา รูปนี้คือผู้สูงอายุกำลังสร้างสรรค์ภาพวาด ส่วนรูปนี้คือผู้สูงอายุกำลังแช่เท้า ดูสิคะ พวกเราให้ผู้สูงอายุใช้มาสก์บำรุงหน้าด้วย กลุ่มผู้สูงอายุนอนเรียงกันมาสก์หน้าอย่างมีความสุข เหมือนกับอยู่ในร้านเสริมสวย พวกเราสอนผู้สูงอายุจัดดอกไม้ แล้วผู้สูงอายุท่านนั้นทำอะไร สบู่หอมแฮนด์เมดค่ะ พวกเราใช้ดนตรีบำบัดด้วย จะเห็นว่าพวกเราได้สอนให้ผู้สูงอายุตีกลอง ตอนที่พวกเราใช้ดนตรีบำบัด พวกเราก็จะให้ผู้สูงอายุใช้เครื่องดนตรีด้วย พวกเราให้ความสำคัญกับกิจกรรมเฉลิมฉลองเทศกาลเป็นอย่างมาก รูปนี้เป็นช่วงเทศกาลฮาโลวีนพอดี พวกเราก็จัดกิจกรรมฮาโลวีนที่ออกแบบมาสำหรับผู้สูงอายุ รูปนี้คือเทศกาลโคมไฟ ผู้สูงอายุกำลังทำบัวลอยอยู่ ต่อไปเป็นเทศกาลคริสต์มาสค่ะ ผู้สูงอายุแต่งตัวเป็นซานตาคลอส แจกจ่ายลูกกวาดให้ผู้สูงอายุทุกท่าน รูปนี้เป็นช่วงตรุษจีนพอดี ผู้สูงอายุเขียนกลอนคู่ด้วยตัวเอง พวกเราให้ความสำคัญกับปฏิสัมพันธ์ในชุมชนอย่างมาก พวกเราได้เชื่อมต่อชุมชนจำนวนมาก ไม่เพียงแค่เด็กอนุบาล เด็กมัธยม และเด็กมหาวิทยาลัย แต่ยังมีกลุ่มมืออาชีพในชุมชน ที่จะมาทำการแสดงให้ผู้สูงอายุในศูนย์ดูอยู่บ่อยๆ มาแชร์ความสุขร่วมกับผู้สูงอายุ พวกเราให้ความสำคัญกับเด็กๆจากโรงเรียนอนุบาลอย่างมาก ดิฉันคิดว่าการปลูกฝังเด็กๆว่าควรจะรักผู้สูงอายุอย่างไรเป็นเรื่องที่สำคัญมาก ผู้สูงอายุรักเด็กๆมาก ดังนั้นการเรียนรู้ข้ามรุ่น เป็นการฝึกฟื้นความทรงจำที่หายไปได้ดีมาก จะเห็นได้จากรูปกลางว่ากลุ่มนี้กำลังแสดงเป็นตัวตลกแล้วก็เล่นมายากลอยู่ และพวกเราก็ให้ความสำคัญกับการให้ผู้สูงอายุออกไปสัมผัสกับชุมชนข้างนอก พวกเราจะพาผู้สูงอายุไปอ่านหนังสือที่ห้องสมุด คุณจะเห็นว่าทางเดินนี้ยาวมากๆ ทางเดินนี้น่าจะเป็นทางเดินสำหรับคนพิการที่ยาวที่สุดใน Taiwan มันอยู่ข้างหน้าศูนย์ดูแลเหรียญหมายี่นั่นเองค่ะ รูปนี้เป็นรูปทีมสนับสนุนครอบครัวออกไปเที่ยวทัศนศึกษา และทุกเดือนกันยายนของทุกปี จะเป็นเดือนโรคสมองเสื่อมนานาชาติ ผู้สูงอายุทุกท่านต่างเป็นตัวเอกของพวกเรา ทุกปีจะออกแบบการแสดงที่ไม่ซ้ำรูปแบบออกมา ปีนี้พวกเขาใส่ชุดพื้นเมืองแล้วแสดงตีกลอง รูปนี้เป็นรูปผู้สูงอายุออกไปเที่ยวด้วยกันค่ะ